Hello everyone. Welcome you guys to Learn English with Kru P'Jin. สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Learn English with Kru P'Jin และเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษกันอีกเช่นเคยค่ะ ก็หลังจากที่เราได้มีโอกาสเปิดเรียนแบบ on-site กันถึง 2 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ ครูก็เลยห่างหายจากการทำคลิปสอนทำแบบฝึกหัดไปนานพอสมควรนะคะ แต่วันนี้ครูกลับมาแล้วนะคะเด็กๆ เย้ ครูก็จะกลับมาพาเด็กๆทุกคนเรียนรู้คำศัพท์ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดร่วมกันอีกเช่นเคยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ครูขอพาพวกเราไปฝึกอ่านบทความหน้านี้กันเลยค่ะ เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ เล่มใหญ่ Student Book นะคะ มาที่หน้า 38 หน้าที่ 38 นะคะ ครูจะมาพาพวกเรา มาดูซิว่าคุณวีนาเนี่ยมาหา dentist แล้ว dentist คืออะไร เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้กันวันนี้ค่ะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ ขอให้ทุกคน listen carefully and repeat after me loudly. ขอให้ทุกคนฟังเสียงครูดีๆ แล้วก็อ่านตามครูเสียงดังๆนะคะ เพราะในคำสั่งข้อนี้เขาบอกให้เรา read aloud read aloud นะ read aloud ก็คืออ่านออกเสียงนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูที่ประโยคแรกค่ะ Weena is at the dentist. Weena is at the dentist. วีนาอยู่ที่โรงพยาบาลทันตกรรมนะคะ หรือ dentist แปลว่าทันตแพทย์ แล้วก็มีสัญลักษณ์ความเป็นเจ้าของตรงนี้นะคะ apostrophe s นะคะ แปลว่าสถานที่ของหมอฟัน ซึ่งก็ต้องแปลให้สวยงามว่าเป็นโรงพยาบาลทันตกรรมนะคะ วีนาอยู่ที่โรงพยาบาลทันตกรรม ประโยคแรกนะคะ She has a toothache. She has a toothache. เธอมีอาการ toothache ก็คืออาการปวดฟันนั่นเองค่ะ Toothache แปลว่าปวดฟันนะคะ Dentist แปลว่าทันตแพทย์เนาะ ทันตแพทย์ก็คือหมอฟันนะคะเด็กๆ Dentist ทันตแพทย์ Toothache ปวดฟันนะคะ The dentist is giving her some advice. The dentist is giving her some advice. คุณหมอฟันนะคะกำลัง giving her ก็คือให้ advice คุณหมอกำลังให้คำแนะนำเธออยู่นะคะ Weena is at the dentist's. She has a toothache. The dentist is giving her some advice. วีนาอยู่ที่คลินิกทันตกรรม เธอมีอาการปวดฟัน และตอนนี้คุณหมอกำลังให้คำแนะนำเธออยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณหมอเนี่ยให้คำแนะนำอะไรแก่วีนานะคะ คุณหมอบอกว่า You should brush your teeth every day. You should brush your teeth every day. คุณควร brush your teeth ก็คือแปรงฟันนะคะคุณควร should ก็คือควรนะคะ brush your teeth ก็คือแปรงฟัน เป็นคำศัพท์ที่เราเจอบ่อยแล้วนะคะสำหรับบทนี้เนาะ ทีนี้ประโยคต่อมาเนี่ยคุณหมอก็เลยบอกว่า You shouldn't eat chocolate or lollipop every day. You shouldn't eat chocolate or lollipop every day. อันนี้นะคะคุณหมอบอกว่า shouldn't shouldn't ก็คือ should กับ not นะคะ แปลว่าไม่ควรนะคะเด็กๆ คุณไม่ควร eat ก็คือกิน chocolate ก็คือช็อกโกแลตนะคะ or lollipop every day lollipop เนี่ยก็คือทอฟฟี่ที่มีไม้ให้ถือนะคะ lollipop นะคะ และสุดท้ายนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่า Fruits and milk are good for your teeth. Fruits and milk are good for your teeth. Fruits ก็คือผลไม้ and milk milk ก็คือนม Are good for your teeth. Good ก็คือดี for your teeth ก็คือฟัน ผลไม้และนมเนี่ยจะดีต่อสุขภาพฟันของคุณ คุณหมอก็เลยบอกว่า ผลไม้และนมเนี่ยจะดีต่อสุขภาพฟัน เพราะฉะนั้นแล้วคำแนะนำที่คุณหมอให้เนี่ยก็คือคุณควรที่จะแปรงฟันทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่ควรกินช็อกโกแลตหรือว่าลูกอมทุกวัน และที่สำคัญคือผลไม้กับนมเนี่ยจะช่วยให้สุขภาพฟันของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้น หลังจากที่เราได้อ่านคำแนะนำของคุณหมอไปแล้วนะคะ ครูก็จะมาชวนพวกเราออกเสียงคำศัพท์นะคะ ออกเสียงคำศัพท์ว่าอาหารไหน หรือสิ่งใดที่มันจะ bad หรือ good ต่อสุขภาพนะคะ เรามาดูกันที่ตารางฝั่งซ้ายมือนะคะ เขาบอกว่าเหล่านี้ bad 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 จริงๆแล้วแปลว่าแย่หรือว่าไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาหารกลุ่มนี้ที่อยู่ในช่อง bad เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่อาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ และในช่องฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นอาหารในกลุ่มที่ good หรือดีต่อสุขภาพนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่ง bad กันก่อนว่า มีอาหารชนิดไหนบ้างนะคะ เราก็ค่อนข้างที่จะคุ้นตากันนะคะทุกคนออกเสียงตามครูนะคะคำแรกค่ะ cake cake เค้ก candy candy ลูกกวาด lollipop lollipop อันนี้ก็เป็นลูกอมแบบที่มีไม้จับนะคะ หรือเราเรียกว่าทอฟฟี่เนาะบางที่ อันต่อมาค่ะ soft drink soft drink น้ำอัดลมค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ chocolate chocolate ช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่ good กันบ้างค่ะ ฝั่งที่ good นะคะ ก็จะมีอันแรกเลย milk milk นม fruits fruits ผลไม้ มี s นะคะ เพราะว่ามีหลายชนิดแล้วก็หลายลูกเลย และสุดท้ายค่ะ water water น้ำดื่มนั่นเองค่ะ ขยับลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นบทสนทนาระหว่างคุณฟลิปปี้กับฟลิปเปอร์นะคะ คุณฟลิปเปอร์เนี่ยถามว่า What food is good for your teeth? What food is good for your teeth? อาหารชนิดไหนที่ good ก็คือดี for your teeth อาหารไหนที่ดีต่อฟันของคุณ คุณหมอเฉลยให้ข้างบนนะคะก็คือ milk and fruits milk and fruits ก็คือนมกับผลไม้นะคะ แล้วฝั่งคุณฟลิปปี้นะคะก็ถามว่า What food is bad for your teeth? What food is bad for your teeth? แล้วอาหารชนิดไหนที่มัน bad ก็คือแย่หรือไม่ดี ต่อฟันของคุณ นั่นก็คือ lollipop, chocolate, candy, cake and soft drink เพราะว่าเหล่านี้มันมีน้ำตาลมากนะคะ ถ้าเรารับประทานในจำนวนที่มากเนี่ย เราก็จะฟันผุได้นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์แล้วก็ประโยคต่างๆกันไปแล้วเนี่ย ครูก็จะมาชวนพวกเราทบทวน แล้วก็ทดสอบความรู้ความเข้าใจในเนื้อหา ว่าพวกเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยการทำแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ และแบบฝึกหัดของเรานะคะ อยู่ในหน้าที่ 49 นะคะ ชวนพวกเราทุกคนนะคะ เปิดหนังสือ workbook นะคะ เล่มเล็กไปที่หน้า 49 นะคะ เราจะเห็น activity ที่ 7 เขาให้เรา look at a chart below and circle the correct answers. Look at a chart below and circle the correct answers. เขาบอกให้เราดูรูปภาพข้างล่างนี้ and circle the correct answers และวงกลมล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ในนี้นะคะสังเกตคำศัพท์ได้อยู่ 2 กลุ่มหลักๆนะคะ ก็คือ should should เราอ่านไปแล้วเมื่อสักครู่ แปลว่าควรนะคะ ส่วน shouldn't ย่อมาจาก should บวกกับ not แปลว่า ไม่ควร ไม่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ควรรับประทาน กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ไม่ควรรับประทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นข้อๆค่ะ ดูที่ตัวอย่างข้อแรกนะคะ รูปนี้เด็กร้องไห้ เพราะว่าปวดฟันนะคะ แก้มบวมเป่งเลย คุณหมอก็เลยให้พวก candy มานะคะ แล้วก็บอกว่า candies are good slash กับ bad for your teeth. Candies ก็คือพวกลูกอม พวกลูกอมเนี่ย good หรือ bad คะเด็กๆเราเห็นคำตอบแล้วค่ะว่าข้อนี้ตอบ bad ก็คือไม่ดีต่อสุขภาพนะคะและข้อต่อมา เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ Soft drink A soft drink ก็คือน้ำอัดลม แล้วน้ำอัดลมเนี่ยเขา good หรือ bad คะเด็กๆ ประโยคนี้นะคะบอกว่า A soft drink is dot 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 for your health. A soft drink is dot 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 for your health. ให้เด็กๆเลือกนะคะว่า soft drink เนี่ยเขา good หรือเขา bad ต่อสุขภาพของเรานะคะ ข้อต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ ตรงนี้เป็นรูปของ chocolate chocolate คำศัพท์ที่เป็น keyword 2อันก็คือคำว่า should กับคำว่า shouldn't นะคะ You dot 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 eat chocolate. You dot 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 eat chocolate. เราจุดจุดกินช็อกโกแลต เราควรหรือไม่ควรกินช็อกโกแลตนะคะ ข้อนี้เด็กๆลองเลือกดูนะคะ มี should กับ shouldn't ข้อที่ 4 You dot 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 eat fruits every day. You dot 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 eat fruits every day. เรา should or shouldn't eat fruits every day. เด็กๆลองเลือกดูนะคะ จะเลือก should หรือ shouldn't และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ค่ะ เป็นรูปของ milk และคุณหมอบอกว่า children dot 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 drink milk. Children dot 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 drink milk. มี should กับ shouldn't ให้เด็กๆลองเลือกดูค่ะ สรุปแล้วในข้อนี้นะคะ ให้เด็กๆดูรูปภาพ แล้วก็ดูคำศัพท์ที่เป็น keyword นะคะ ในกลุ่มสี่เหลี่ยมทึบนะคะ ในกล่องสี่เหลี่ยมทึบนี้นะคะ ให้เด็กๆดูรูปภาพ แล้วก็ดูว่ามัน good bad หรือมัน should กับ shouldn't ให้เด็กๆลองเลือกดูนะคะ โดยการวงกลมล้อมรอบข้อที่เด็กๆเลือกระหว่าง good กับ bad หรือในบางข้อที่เป็น should กับ shouldn't เด็กๆลองเลือกมานะคะ เด็กๆสามารถที่จะดูรูปภาพนะคะ เหล่านี้ได้เลยนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เราดูตามรูปภาพนี้ได้เลย เป็น keyword อีกอย่างหนึ่งในการทำแบบฝึกหน้านี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยสามารถที่จะเม้นถามข้างล่างนี้ได้เลย หรือจะ inbox มาถามครูเป็นการส่วนตัวก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายค่ะ